พ่อวัดเขาบอกให้ถอดหมวก
ถอดหมวก ใส่หมวกกันน็อกมาด้วยนี่ขนาดหมวก
วันนี้เอาหมวกกันน็อกมาด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการ
เที่ยวไปสไตล์ไชยภัทรอีกเช่นเคย
ครับผมเอ๊ะอันนี้มายืนนี่ นี่คุณยายเหรอเนี่ย
ยายค่ะ
ตายแล้วแล้ววันนี้มาเที่ยวคุณยายจะไหวไหมเนี่ย
ยายไหวไหวไหว
อ๋อนี่ปกติ ปกติคุณยายทำอะไรถึงมาถึงวันนี้จะพาไปเที่ยวเนี่ย
วันนี้นะลูก นี่อุตส่าห์หนีไร่หนีนามาเลยเพื่อจะมาวัดวาโย
โอ้โห
อยากจะมาเที่ยววัดวาโยกัน
วาโย
เขาบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเยอะแยะอยู่ที่วัดแห่งนี้
โอ้วัดวาโยเนี่ยนะ
นอกจากมีองค์พญานาคที่สำคัญเลยนะ
ครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่วัดวาโยนะลูก เขาเรียกว่าวัดห้วยน้ำซับ
วัดห้วยน้ำซับ
แต่ อืมวัดห้วยน้ำซับ
อ๋อ
แต่คนเนี่ยชอบว่าเรียกว่าวัดวาโย
ครับ
เพราะว่ามีองค์พระธาตุวาโยอยู่ที่วัดแห่งนี้
อ๋อ
เขาชอบมาขอพรหลวงพ่อปลดหนี้
อ๋อ ปลดหนี้
ใช่
โอ้โหงั้นสบายแล้ววันเนี้ย
เอ้าอยากรวยก็ต้องมาปลดหนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อนจะไปปลดหนี้เนี่ยขอถามหน่อยเนี่ยไอ้ข้างหลังเนี่ยไร่มันไร่สวนเนี่ยของคุณยายหมดเลยใช่ไหม
ของผัวยาย
คือที่พูดเนี่ยคือจะขออนุญาตไปจำนำปลดหนี้หน่อย
ต้องมาขอขอพรหลวงพ่อก่อน
อ๋อไปขอหนี้ดีกว่าอ๋อ
นะคะ
ครับผม
ทำไมคนถึงมาวัดวาโย
โอ
ทำไมคนถึงมาขอพรหลวงพ่อปลดหนี้
้ ครับ
ทำไมคนถึงมาขอพร องค์พ่อพญานาค และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดวาโยกัน
ครับผม
วันนี้เราต้องมาพิสูจน์
งานต้องไปพิสูจน์แล้ว
ตามพวกเรามา
แล้วเดี๋ยวสถานที่ตั้งเนี่ยอยู่อำเภออะไรนะคุณยาย
ออยู่ที่อำเภอแปลงยาวลูก
อันนี้อำเภอแปลงยาว
จังหวัดฉะเชิงเทรา
โอเคโอ้โห
คือชัดไหมลูก
ชัดมากไอ้นี่ไอ้คำว่าฉะเนี่ยเต็มหน้าเลยตอนนี้เต็มหน้าเลยไอ้ฉะเนี่ยไปคุณยายงั้นก็
เออ จ้ะ
ท่านผู้ชมน่าจะอยากรู้อยากเห็นแล้วว่าบริเวณในวัดจะเป็นอย่างไรและผู้คนจะหลั่งไหลเยอะขนาดไหน
ใช่ ใช่
ไปคุณยายพาไป
ตามพวกเราไปไปลูกไปจ้ะ
ครับไปครับ นี่คุณยายรู้ว่าพอเข้ามาในวัดรู้สึกเข้ามาปั๊บแค่ปากวัดกันแล้วตื่นเต้นเลย
คึกคักเลยเพราะว่า
คึกคักโอ้โหดูคุณยายดูสิ
รถวิ่งเข้าวิ่งออก
โอ้โหทั้งรถทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย
ดีนะว่าเรามีที่จอดรถ
อ๋อแล้วมีที่รถจอดรถส่วนตัว
ดีว่ามันกว้างขวาง
ขวางผมก็นึกว่ามีที่รถ
กว้างใหญ่ ไอ้ไพ่ มันก็มีที่จอดรถกันแล้วกันนะ
เนาะโอ้โห
ท่านผู้ชม สายศรัทธาที่มุ่งตรงมาสู่วัดวาโย
ครับ
และที่จะมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปลดหนี้ของเรา
ครับ หมดนี่ครับ
นะไฮไลท์เลย
ไฮไลท์เลย
เขาบอกว่ามาวัดวาโยต้องไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปลดหนี้
ครับผม
และหลวงไข่
ล้วง
ยายยายชอบ
โอ้นี่ถนัดเลยล้วงไข่เนี่ย
แต่นั่น คนละไข่
ไข่โชคไข่ลาบ
ไข่โชคไข่ลาบนะคะแล้วก็
อ๋อครับผม
ซี เอ็ม ซี ด้วย
เสี่ยงเซียมซีด้วย
เขาบอกว่า มาวัดวาโยและกลับไปจะมีโชคใหญ่
จะมีโชคใหญ่
เอาละ
สบายใจแล้ว
อย่างน้อยก็ต้องมีแล้ววันนี้ต้องติดลอตเตอรี่ไว้บ้างละ
เราต้องมีนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเนี่ยเราจะซื้อสดๆเลย
จ้า เอาสดๆเลย
ซื้อลอตเตอรี่สดๆโชว์สดๆในรายการ
สดๆเลย
ดีไหมคุณยาย
ทำไมเราต้องแบบสดๆแล้วลูก
อ้าวเดี๋ยวเผื่อเผื่อเรามาเกิดออกตรงเป๊ะ
เฮ้ยแม่ค้าเขาบอกว่า ฉันก็ต้องการเงินสดๆเหมือนกัน
โอเคครับผมนี่นี่โดยเฉพาะด้านหลังนี่เป็นเป็นอะไรเป็น
จ้ะ นี่แหละค่ะเจดีย์วัดพระธาตุวาโย
เจดีย์
จ้ะที่ศักดิ์สิทธิ์ด้านในนะคนก็ไปกราบไหว้ขอพร
ใช่ ผมเห็นมีบางคนก็เดินเดินจากปากทางล้อวนวนเจดีย์ได้เลยอ่ะ
เดินวนเจดีย์แล้วก็เขาบอกว่าหาดอกไอ้ดอกอะไรเนี่ยดอกแดงๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปถามว่าเขามาหา
ไอ้ดอกเข็มนี่เหรอ
ดอกเข็มเนี่ยมันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอะไรเลขมันตกเลขอะไร
อย่าบอกนะว่าไม่ไม่เกี่ยวกับไปตีหวยใช่ไหม
ดอกเข็มเนี่ย ก็ ก็ไม่รู้ว่าคนมันอยากมีโชคไง
ครับผม
เออ
งั้นเดี๋ยวไปคุณยาย
จ้ะ
พาผู้ชมไปดูดีกว่า
เข้าไปด้านในแล้วไปดูว่าทำไมคนถึงชอบมาวัดพระธาตุวาโยกันจังเลย
ครับไขปริศนาเลย
เที่ยวไปสไตล์ไชยภัทรเรามาพิสูจน์
ครับผม
เชิญค่ะ
ไป
เออ นี่เขากำลังหาอยู่หาเงินหรือเปล่า หาอะไรหาเลขเด็ดหรือเปล่าเราจะไปถามเราไปสัมภาษณ์กันนะคะท่านผู้ชมเชิญค่ะอยากไปหาเหมือนกัน ตามมาค่ะ หาอะไร สวัสดีครับพี่สวัสดีค่ะ สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ นี่กำลังหาอยู่นี่หาอะไรกันเนี่ย
ห้าแฉกห้าแฉก
ดอกไม้ห้าแฉก
ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นแบบเนี้ย
อันนี้เขาเรียกดอกเข็มใช่ไหมเนี่ย
ดอกเข็มถ้าเป็นแบบนี้มันจะห้าแฉกอันนี้มันสี่แฉกแต่หลาน
อ๋อดอก สี่แฉกถ้าเกิดห้าแฉกนี่มันเป็นมัน
ใช่ เขาบอกว่าจะมีโชคลาภ
ได้ โอ้เก๋ได้อะ
ยังค่ะได้แต่หลาน
หลานได้
เนี่ยหลาน
หลานได้ไปแล้ว
หลานได้แล้ว เนี่ยเนี่ยหลานผู้ชาย
เดี๋ยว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 เจ๊มาจากจังหวัดอะไรเนี่ย
มาจากมวกเหล็กค่ะ
มวกเหล็กสระบุรี แล้วมาบ่อยไหมนี่
ไม่บ่อยครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกที่มา
ค่ะ
แล้วรู้ได้ยังไงถึงยังมา
ไปดูตาม สื่อโซเชียล
สื่อโซเชียลนะโอ้เขาดังกำลังดังในวันนี้แล้วที่เขามาเนี่ยจุดประสงค์เลยคือจะมาหาดอกไม้นี่ใช่ไหม
ไม่ไม่มากราบพระขอพรครับผม
ไปเที่ยวทะเลกลับมาไหว้พระขอพรค่ะ
แล้วก็ขอพรหลวงพ่อ ปลดหนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาบอกว่ามาที่นี่ว่าหลวงพ่อปลดหนี้แล้วจะปลดหนี้แน่นอนใช่ไหม
ได้ยินว่าอย่างนั้นแหละครับ
เขาก็ว่ากันอย่างนั้นแหละ
ใช่ครับ
แต่มาครั้งแรกค่ะ
เราต้องมาพิสูจน์กันเนาะ อ้าวท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เรามาเจอใครป๋าเทพป๋าเทพ ซุปเปอร์ขั้นเทพเลยนะเนี่ย <laughs> เห็นเดินแวบแวบแวบนึกว่าใครโอ้ยมาเจอเจอทักทายกัน
เออ
นี่ใส่แว่นเหมือนกันเอาเปลี่ยนแว่นหน่อยได้ไหม
โอ้ยอย่าเปลี่ยนเลยเดี๋ยวเดินไม่ถูกทาง
เออมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อ
ยาโวเรา
ปลดหนี้เหมือนกัน
อ่าปลดหนี้เหมือนกัน
อ๋อ
เดี๋ยวก็ ชักชวนนะครับท่านใดที่ว่างๆก็มาแวะมา
มาที่นี่ป๋ามากี่ครั้งแล้วเนี่ย
เออ นี่ครั้งสอง
ครั้งที่สองแล้ว
เออมาวันอาทิตย์หมดสิทธิ์เลยรถเยอะ
รถเยอะถ้ามาวันธรรมดาอย่างนี้นี่พอมีที่จอดรถ
เออ เออ เดินเลยเดินอย่างเดียว
คนเยอะแล้ววันนี้ไปไหว้ที่ไหนแล้วเนี่ย
ครับ ก็ไล่มาตั้งแต่ด้านนู้นด้านหลังไอ้ไอ้ปลดหนี้ปลดหนี้
หลวงพ่อปลดหนี้
เออแต่แต่แต่ป๋าหมดหนี้แล้วนะไม่ไม่มีหนี้แล้วเออ
หมดหนี้แล้ว เมื่อคู่เห็นขึ้นข้างบนบนเจดีย์
เออ เออนั่นแหละไปทาง
ขึ้นไปไหว้ข้างบนใช่ไหม
ขึ้นไปไหว้ข้างบน
โอ้แม่ท่านผู้ชมคะ แม่เจอเจอกันบังเอิญ
อย่าลืมครับเมื่อกี้เข้าวัดเขาบอกให้ถอดหมวกก็ลืมเออ
ถอดหมวก ใส่หมวกกันน็อกมาด้วย
เออ
นี่ขนาดหมอหมวก
วันวันนี้เอาหมวกกันน็อกมาด้วย อ่าเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับเอ่อว่างๆก็แวะมาขอพรกัน
จะ ขอพรกันเนาะจะได้ปลดหนี้เนาะ
อ่า อ่าจะได้ผลนี้
อืมจะได้ปลดหนี้ขอบคุณมากนะ
เดี๋ยว ครับอ่าเดี๋ยวขอตัวก่อนงานมันรัดนะครับขอบคุณทางบ้านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับครับบ๊ายบาย
จ้ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณป๋าเทพมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะนี่แหละค่ะนอกจากประชาชนทั่วไปผู้คนมากมายป๋าเทพบอกว่าถ้ามาวันอาทิตย์หรือมาวันเสาร์จะไม่มีที่จอดรถเลยนะอ่าถ้ามาวันธรรมดาก็ยังพอมีที่จอดรถคนดังเยอะแยะมากมายมาที่นี่และผู้คนทำไมถึงมาที่นี่เดี๋ยวพาไปกราบไหว้หลวงพ่อปลดหนี้ต่อเลยท่านผู้ชมเชิญค่ะ
ครับนี่ก็มายืนจุดนี่เลย
จ้า จุดนี้เลยไฮไลท์ของสถานที่ตรงนี้เลยคือหลวงพ่อปลดหนี้
ครับ ปลดหนี้
ด้านหลังเรานี่ ที่เห็นผู้คนเยอะๆเนี่ย
นี่คุณยายเนี่ยผมได้ตื่นเต้นเลยดู
จ้า
ผู้คนนี่หลั่งไหลมาก
จ้า มาเยอะมาก
แล้วดูดิ มา
ต่อแถวเลยนี่ขนาดวันธรรมดานะ
นี่ขนาดวันธรรมดา
ใช่
แสดงว่าหลวงพ่อปลดหนี้ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลย
ศักดิ์สิทธิ์มากผู้ที่มาที่นี่
ครับ
มักจะได้โชคลาภเงินทองกลับไปและก็มักจะปลดหนี้ทุกคนเลย
ครับ นี่ แอบแอบได้ยินคนกระซิบ
ว่า
มีคนถูกรางวัล